ย่ำค่ำ channel ฟังแล้วหลอน
ล่าสมิงจำแลง ประพันธ์โดย ร้อยหนาม ดึกสงัดทางชายป่าท้ายหมู่บ้าน พรานชิดในวัยสี่สิบเศษ และพรานไผ่ในวัยไล่เลี่ยกัน กำลังนั่งอยู่บนห้างสูง ซ่อนตัวอยู่หลังบังไพรที่สร้างขึ้นบนต้นมะค่าใหญ่ อย่างเงียบกริบ ห้างที่สร้างขึ้นด้วยไม้ไผ่ถูกขัดเอาไว้เมื่อตอนเย็นอย่างรีบร้อน สูงจากพื้นดินเกือบสิบเมตร สองพรานหนุ่มใหญ่นั่งนิ่งจ้องมองลงไปทางเบื้องล่างอย่างเขม็ง ในมือกระชับปืนลูกซองเอาไว้อย่างพรักพร้อม ทางพื้นดินที่เป็นลานโล่งทางเบื้องล่างนั้น ปรากฏซากศพของหญิงวัยกลางคนที่มีสภาพแหลกเละ แขนและขาข้างซ้ายนั้น ถูกกัดแทะจนขาดวิ่น กะโหลกศีรษะถูกตะปบจนแหลกยุบ สมองและเลือดทะลักกระจาย ร่างกายทั่วร่างยังพบร่องรอยของการถูกกัดแทะจากคมเขี้ยวของสัตว์ใหญ่ จนเลือดเนื้อขาดวิ่น ตรงช่วงท้องยังถูกกัดกระชากดึงรั้ง เอาลำไส้และเครื่องในออกมา กัดแทะกินอย่างเรี่ยราดน่าอเนจอนาถ เหล่าแมลงลุมตอม และดูดกินน้ำเหลืองน้ำหนองกันเป็นฝูงใหญ่ ปรากฏเป็นสภาพที่น่าอเนจอนาถสะอิดสะเอียนถึงที่สุด ในตอนเช้ากระถินสาวสวยในวัยสิบแปดปี วิ่งเข้าไปในหมู่บ้านอย่างแตกตื่น พร้อมส่งเสียงกรีดร้องคร่ำครวญอย่างน่าเวทนา เมื่อสอบถามจึงได้ความว่า เธอและนางกลอยผู้เป็นแม่ เดินทางเข้ามาหาหน่อไม้ที่ชายป่าทางท้ายหมู่บ้าน แต่ในขณะที่แยกย้ายกันขุดหาหน่อไม้อยู่นั้น ในละแวกใกล้เคียงกัน จู่ๆปรากฏร่างของเสือโคร่งตัวใหญ่ กระโจนเข้าเล่นงานแม่ของเธอ จากนั้นจึงคาบร่างแม่ของเธอ กระโจนหายเข้าไปในป่า เมื่อตั้งสติได้ เธอจึงรีบกลับเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อแจ้งข่าวขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วยผู้ใหญ่ ช่วยแม่ของฉันด้วยจ้า ผู้ใหญ่อยู่ไหมจ๊ะ ผู้ใหญ่แสงอยู่ไหม ผู้ใหญ่ช่วยแม่ของฉันด้วย เสือมันคาบแม่ของฉัน หายเข้าไปในป่าแล้วจ้าผู้ใหญ่ มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ในหมู่บ้านของพวกเรา มันไม่ปรากฏมีเสือเข้ามาเพ่นพ่านอาละวาดนานแล้วนี่วะ ผู้ใหญ่แสงในวัยห้าสิบเศษ กล่าวออกมาอย่างแปลกใจ เมื่อได้ทราบเรื่องราวจากปากของกระถิน แต่ก็รีบจัดหาพรานฝีมือดีในหมู่บ้าน ให้เร่งติดตามร่องรอยของเสือร้าย ลายพาดกรตัวนี้ไปอย่างกระชั้นชิด เมื่อติดตามเข้าไปจนถึงชายป่าทางท้ายหมู่บ้าน จึงพบเห็นซากศพของนางกรอยในสภาพที่ถูกกัดแทะจนร่างกายขาดแหว่งวิ่น แหลกเละน่าสยดสยอง จึงสั่งให้คนช่วยกันนำศพของหญิงเคราะห์ร้าย กลับเข้าสู่หมู่บ้านเพื่อฌาปนกิจตามพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป แต่พรานชิดกับพรานไผ่ทักท้วงออกมา โดยเสนอให้ทิ้งศพของนางกรอยเอาไว้ที่เดิม เพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อไอ้เสือร้าย เพราะมันจะต้องกลับมากินซากศพของมันที่ล่ามาได้อีกครั้งอย่างแน่นอน และคนทั้งสองจะคอยดักซุ่มเพื่อจัดการมันในคืนนี้ ผู้ใหญ่แสงและชายฉกรรจ์อีกหลายคนจึงเห็นพ้องต้องกันตามความคิดของสองพรานที่จัดว่าเป็นพรานฝีมือดีที่สุดในหมู่บ้าน และแล้วคนทั้งหมดจึงพากันเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้าน โดยทิ้งพรานชิดและพรานไผ่เอาไว้เพียงสองคน เพื่อคอยดักเล่นงานเสือโคร่งมหากาฬตัวนี้ ข้าได้ยินเสียงมันเหยียบย่ำใบไม้แห้ง ดังมาทางด้านนั้น อาจจะเป็นมันก็ได้วะ พรานไผ่โน้มร่างเข้ามาใกล้พรานชิด กล่าวกระซิบกระซาบออกมา พรานชิดพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ เพราะตนก็ได้ยินเสียงเหยียบย่ำเช่นกัน ดังเข้ามาใกล้ทุกขณะ คนทั้งสองรอคอยอยู่เพียงชั่วครู่ ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมากระทบพื้นดิน จึงทำให้มองเห็นร่างของเสือโคร่ง ลายพาดกลอนขนาดใหญ่ ราวแปดศอก ที่ค่อยๆก้าวเหยาะย่างออกมาอย่างระแวดระวัง ตรงเข้ามาที่ซากศพของนางกรอย จากนั้นมันจึงก้มหัวกัดแทะไปที่เหยื่อของมันอย่างตะกะมูมาม ทั้งพรานชิดและพรานไผ่ต่างกระชับปืนลูกซองยาวไว้ในมืออย่างแน่นหนา เล็งไปที่ร่างของเสือโคร่งมหึมาตรงตำแหน่งจุดตาย เพื่อรอคอยโอกาสที่จะลั่นกระสุนออกไปอย่างใจเย็น และเมื่อเสือร้ายเพชฌฆาตหันส่วนหัวกลับมาเป็นเป้าหมายนิ่งอย่างชัดเจน นิ้วที่แตะอยู่ที่ไกปืนของพรานไผ่จึงเหนี่ยวไกออกไปทันควัน เสียงดังแชะ เฮ้ย กระสุนมันด้าน ยิงไม่ออก พรานไผ่อุทานออกมาอย่างแตกตื่น เมื่อพบว่านัดแรกที่ตนเหนี่ยวไกออกไปนั้น นอกจากไม่สามารถทำอันตรายต่อเสือโคร่งมหึมาได้ แต่กลับเป็นการเปิดเผยร่องรอยให้มันรู้ตัว เสือโคร่งลายพาดกรชะงักค้าง เมื่อได้ยินซุ้มเสียงดังผิดปกติ มันโวกร่างหมุนตัวกลับไปอย่างรวดเร็ว เตรียมที่จะเผ่นหนีหายเข้าไปในป่าอีกครั้ง แต่เมื่อมันหมุนร่างกลับไป จึงทำให้ปืนที่อยู่ในมือของพรานชิดที่ยิงตามติดร่างของมันไปอย่างรวดเร็ว แต่กระสุนนัดนั้นกลับพุ่งเฉียดร่างของเสือร้ายไปอย่างเฉียดฉิว ร่างมหึมาของเสือร้ายลายพาดกลอนกระโจนหายเข้าไปในป่าอย่างไร้ร่องรอย น่าเจ็บใจจริงๆ กำลังจะจัดการมันได้อยู่แล้ว หนีไปอีกจนได้ ข้าคิดว่ามันต้องไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆ มันอาจจะเป็นเสือสมิงที่มีวิชาอาคมเข้มขลังแน่นอน เพราะปืนของข้ายิงไม่ออก ไอ้เสือสมิงตัวนี้ มันอาจจะมีวิชาอาคมคงกระพันก็เป็นไปได้นะ พรานชิดฉุกใจคิดขึ้นมา เมื่อได้ยินว่าพรานไผ่บอกว่ามันเป็นเสือสมิง จึงล้วงมือลงไปในย่ามที่วางอยู่ทางด้านข้าง หยิบเอากระสุนออกมาสามนัด ยื่นส่งให้พรานไผ่หนึ่งนัด พร้อมกับกำชับว่า นี่เป็นกระสุนลงอาคม ที่ข้าเคยให้ท่านสมภารปลุกเสก ลงอาคมให้เมื่อปีก่อน ข้ามีอยู่สามนัด เอ็งเก็บเอาไว้หนึ่งนัด หากคราวนี้ไอ้เสือสมิงร้าย มันย้อนกลับมาอีก เป็นได้เห็นดีกัน พรานไผ่ยื่นมือออกไปรับกระสุนอาคม จากพรานชิด มาบรรจุเข้าไปในรังเพลิง อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น เวลาผ่านไปอีกเพียงชั่วครู่ แนวป่าทึบทางด้านทิศใต้ จึงปรากฏเสียงเหยียบย่ำ เดินตรงเข้ามา พรานไผ่จึงยกปืนขึ้นมาประทับเล็งไปที่ต้นเสียงที่ได้ยินเมื่อครู่ แต่ก็ถูกพรานชิดยกมือขึ้นมาห้ามเอาไว้เสียก่อน โดยบอกออกมาว่านั่นเป็นเสียงของคนเดิน ไม่ใช่เสียงของสัตว์สี่เท้าแต่อย่างใด ร่างที่เดินแหวกพงหญ้าทึบออกมานั้น เป็นร่างผอมสูง ผิวคล้ำ คล้ายชายชราอายุราวหกสิบ เดินตรงเข้ามาที่ลานโล่ง ใกล้เข้ามาที่ซากศพของนางกรอย เมื่อเห็นร่างของชายชราได้อย่างถนัดชัดเจน พรานชิดถึงกับอุทานออกมาอย่างประหลาดใจ สัปเหร่อม้วน แกเข้ามาที่นี่ได้ยังไง แกไม่รู้หรือยังไงว่าชายป่าละแวกนี้มันมีเสือออกมาอาละวาดเพ่นพ่านอยู่ แกรีบกลับไปเร็ว ข้ารู้ว่าตอนนี้ป่าแถบนี้มันมีเสือออกอาละวาดอยู่ แต่ผู้ใหญ่แสงนึกเป็นห่วงพวกเอ็งทั้งสองคน จึงใช้ให้ข้าเดินทางเข้ามา เพื่อมอบกระสุนปืนลงอาคมให้กับเอ็งทั้งสองคน จะได้เอาไว้จัดการต่อสู้กับไอ้เสือร้ายตัวนั้น เร็วเข้าเถอะ รีบลงมาเอาเร็ว ข้าจะได้รีบกลับบ้าน ชายชราร่างผอมเกร็งตรงเข้ามาเรื่อยๆ พร้อมทั้งเงยหน้าขึ้นมาพูดกับสองพรานที่นั่งอยู่บนห้าง แต่พรานชิดกลับสังเกตได้ว่าในตาของสัปเหร่อม้วนกลับเป็นสีขาวขุ่น ไม่คล้ายเป็นแววตาของคนแต่อย่างใด จึงรู้สึกไม่ชอบมาพากล จึงหันกลับไปห้ามพรานไผ่ที่กำลังขยับร่างจะไต่ลงมาจากห้าง เพราะหลงเชื่อถ้อยคำของสัปเหร่อม้วนที่กล่าวหลอกล่อ เฮ้ย อย่าลงไปเชียวนะมึง มันไม่ใช่คน มันเป็นเสือสมิง เมื่อได้ยินเสียงพรานชิดกล่าวออกมา พรานไผ่ที่กำลังไต่ลงมาจากห้าง จึงรีบเผ่นพรวดขึ้นมาอยู่บนห้างอย่างรวดเร็ว ชายชราที่ยืนอยู่บนลานดินโล่ง จ้องเขม็งขึ้นมาบนห้างอย่างดุร้าย เมื่อเห็นว่าพรานทั้งสองไม่หลงกล มันจึงค่อยๆโน้มร่างลงไปในท่าคลาน จากนั้นร่างของมนุษย์จึงแปรเปลี่ยนเป็นร่างของเสือร้าย ลายพลาดก่อนตัวใหญ่มหึมา อ้าปากส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างกึกก้อง จากนั้นร่างใหญ่มหึมาจึงเผ่นร่างพุ่งกระโจนลอยตัว เพื่อที่จะขึ้นไปบนห้าง แต่เพราะความสูงของห้างที่ขัดเอาไว้ จึงทำให้ร่างใหญ่ของเสือสมิงร้าย กระโจนขึ้นมาไม่ถึง มันจึงทำได้แค่ยื่นตีนหน้ามาตะปบไปที่ลูกห้าง เสียงดังสนั่น ก่อนที่ร่างของมันจะตกวูบลงไปยืนที่พื้นอีกครั้ง ห้างที่สองพานนั่งอยู่พลันสั่นสะเทือน จากนั้นลูกห้างที่ขัดเอาไว้ พลันปริแตก ห้างทั้งห้างพลังคืนทลายลงมา ทั้งพรานชิดและพรานไผ่พลัดตกลงมาจากห้าง กระแทกลงไปนอนเกือกกลิ้งอยู่ที่พื้น เพราะความบาดเจ็บจากการตกลงมาจากที่สูง ปืนหลุดมือกระเด็นออกไปไกล เสือสมิงร้ายส่งเสียงขู่คำรามออกมาอีกครั้ง จากนั้นมันจึงกระโจนเข้าใส่ร่างของพรานไผ่ ที่นอนร้องโอดโอยอย่างเจ็บปวด อยู่ใกล้กับมันที่สุด มันวิ่งกระโจนเข้ามาที่ร่างของพรานไผ่ จากนั้นจึงอ้าปากกัดลงไปที่ลำคอของพรานไผ่อย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งกระชากรุนแรงจนเลือดเนื้อของพรานหนุ่มใหญ่ขาดวิ่นเลือดฉีดพุ่งกระจาย ร่างของพรานไผ่นอนดิ้นรนร่ำร้องออกมาอย่างเจ็บปวดทรมาน ก่อนที่จะสิ้นลมหายใจตายไป เมื่อเสือสมิงร้ายจัดการกับพรานไผ่แล้ว มันค่อยๆกลืนก้อนเนื้อที่กระชากออกมาจากร่างของพรานไผ่เข้าไปในท้องมันอย่างมูมาม จากนั้นจึงค่อยๆเดินเข้ามาหาพรานชิดที่ยังนอนอยู่ที่พื้นเพราะอาการบาดเจ็บ พรานชิดเมื่อเห็นเสือสมิงค่อยๆเหยาะย่างเข้ามาใกล้อย่างดุร้าย เขาจึงคลืบคลานถดถอยร่างหนีห่างทีละน้อย เพราะอาการบาดเจ็บที่เท้าทั้งสองข้าง จึงทำให้ลุกไม่ขึ้นยืนไม่ไหว จนร่างของเขาคืบคลานเข้ามาใกล้ซากศพของนางกรอย แต่ร่างของไอ้เสือสมิงที่เดินเข้ามาใกล้ มันจึงกระโจนเข้ามาหาพรานชิดด้วยความรวดเร็ว แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันพลันอุบัติขึ้น เมื่อซากศพของนางกรอยพลันเบิกตาโพลงพร้อมๆกับดีดร่างลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว กระโจนกอดรัดผัวพันร่างของเสือร้ายลายพาดกรอนเอาไว้อย่างแน่นหนา จนร่างของเสือสมิงร้ายและซากศพของนางกรอยล้มเกลียกกลิ้งอยู่ที่พื้นอย่างชุลมุน พรานชิดที่กำลังแตกตื่นหวาดกลัวต่อเหตุการณ์พิศวงที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตานั้น แต่ก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่เขาจะเอาชีวิตรอดออกจากเสือสมิงร้ายตัวนี้ได้ จึงค่อยๆพาร่างคืบคลานไปที่ปืนของตนที่หลุดมือกระเด็นตกอยู่ทางด้านข้าง เมื่อหยิบปืนขึ้นมากระชับเอาไว้ในมือ เขาส่ายปลายกระบอกปืนที่บรรจุกระสุนอาคมเอาไว้แล้ว เล็งไปที่ร่างของเสือสมิงร้ายที่กำลังกอดรัดพัวพันอยู่กับซากศพของนางกรอยที่คอยพัวพันร่างใหญ่ของเสือร้ายเอาไว้ราวกับมีชีวิต ร่างของเสือสมิงลายพาดกรอนและซากศพของนางกรอย ล้มฟาดลงไปกับพื้นทั้งกอดรัดดิ้นรนอย่างทุลักทุเล พรานชิดที่ส่ายปลายกระบอกปืนไปมาเพื่อหาเป้าหมาย จึงมีโอกาสลั่นไกออกไป เมื่อหัวที่ใหญ่โตของเสือร้ายเพชฌฆาตหมุนร่างกลับมาเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุด เสียงดังเปรี้ยง เสียงร้องโฮก เสียงปืนแผดดังกึกก้องกัมปนาท เมื่อกระสุนปืนของพรานชิด ยิงตรงเข้าไปกระแทกกลางหน้าผากของมันอย่างแม่นยำ ร่างของเสือร้ายกระตุกสะดุ้งอย่างเจ็บปวด เขารีบยิงซ้ำเข้าไปอีกนัดหนึ่ง ตรงตำแหน่งเดิม ร่างของเสือสมิงร้ายดิ้นปัดปัด ม้วนตัวเป็นวงกว้าง จนเศษฝุ่นคละคลุ้งกระจาย แต่เพียงชั่วครู่ ร่างของมันจึงค่อยๆสงบแน่นิ่งสิ้นใจตายไป แต่เมื่อร่างของเสือสมิงสิ้นฤทธิ์ ร่างเสือลายพาดกลอนขนาดใหญ่ของมันจึงค่อยๆแปรเปลี่ยน กลับกลายเป็นร่างของสัปเหร่อม้วน ที่ถูกกระสุนสองนัดยิงเข้าไปเจาะกลางหน้าผากอย่างแม่นยำ เมื่อเสือโคร่งลายพาดกลอนสิ้นใจตาย ซากศพของนางกลอยจึงกลิ้งลงมา นอนทอดร่างเคียงข้างกับสัปเหร่อม้วนฆาตกรร้าย ที่จำแลงร่างกลายเป็นเสือสมิง ที่ฆ่านางกลอยไปเมื่อตอนเช้า กลับกลายเป็นซากศพที่น่าสังเวชน่าสะอิดสะเอียนซากหนึ่ง ตอนสายของวันรุ่งขึ้น เมื่อผู้ใหญ่แสงยังไม่เห็นพรานชิดและพรานไผ่เดินทางกลับเข้ามาในหมู่บ้าน เขาจึงนำชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านห้าหกคน เดินทางไปยังสถานที่ขัดห้างที่เมื่อคืนพรานทั้งสองคนนั่งซุ่มยิงเสือ เมื่อไปถึงจึงเห็นพรานชิดที่ได้รับบาดเจ็บ เท้าทั้งสองข้างเดินไม่ได้ เพราะตกลงมาจากห้างจนขาทั้งสองข้างหัก แต่พรานชิดเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง ผู้ใหญ่แสงจึงเข้าใจและกระจ่างต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เฮ้ย สัปเหร่อชื้นนั่นเองที่เป็นเสือสมิง นี่มันคงจะร่ำเรียนวิชาเสือเย็น จนกลายร่างเป็นเสือและออกมาล่าเหยื่อหลายต่อหลายครั้ง แต่ในครั้งนี้มันคงหิวจัดจึงกล้าที่จะล่าคนกินเป็นอาหาร เวรกรรมจริงๆ จากนั้นผู้ใหญ่แสงจึงสั่งให้ลูกบ้านไปเกณฑ์คนในหมู่บ้านมาช่วยพรานชิดที่ได้รับบาดเจ็บกลับเข้าสู่หมู่บ้านเพื่อไปรักษาอาการและช่วยกันนำซากศพของพรานไผ่ นางกลอย และสัปเหร่อม้วนกลับไปเพื่อฌาปนกิจตามพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป
ย่ำค่ำ channel ฟังแล้วหลอน